วัตถุประสงค์ของผมก็คือว่าต้องการสร้างรถของคนไทย ซึ่งเป็นเน้นในการบรรทุก ในการพาณิชย์อ่ะ รถพาณิชย์ก็คือต้องรถบรรทุกอ่ะอย่างรถกระบะเนี่ยมันขายดีในเมืองไทยขายในประเทศไทยปีละห้าแสนคันส่งออกปีละห้าแสนคัน ผมเน้นเรื่องการบรรทุกเรื่องการขนส่งเรื่องของธุรกิจครับผมไม่เน้นเรื่องของรถนั่งครับ รถนั่งผมไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่มีปัญญาเพราะว่ามันใช้ทุนเยอะ แล้วบางคนบอกว่าเอ๊ะ แล้วอย่างนี้คุณใช้ ทำรถขายรถสำล้อแบบนี้คุณก็ต้องมีศูนย์บริการสิผมบอกไม่จำเป็นครับเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีศูนย์บริการ เพราะมันใช้เครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์ครับ เข้าใจยังครับมันไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ของรถยนต์ซึ่งมันซับซ้อนมอเตอร์ไซค์มันซ่อมง่ายอะไรหาง่ายนะครับ อะไรส่วนใหญ่ทดแทนก็ได้ครับ Honda Yamaha อะไรต่างๆที่ขายอยู่ปัจจุบันหรือว่าเป็น Third Market อะไรเทียมอะไรพวกนี้ใช้กันใช้แทนกันได้ ยกเว้นอย่างเดียวส่วนที่มันเกี่ยวกับอะไร ถ้ามันใส่ด้วยกันง่ายก็ใช้ได้หมดอะแต่ ยกเว้นส่วนที่มันเกี่ยวกับเรื่องของเผาอันนั้นอะไรในท้องตลาดจะไม่มีนะครับ อาต้องมาซื้อกับ Sumota แต่ถ้าเกิดท่านมีสตางค์หรือไม่ได้ประโยชน์ประหยัดอะไรมากมายเนี่ยท่านก็ใช้ของเทียใช้ของแท้ไปดีกว่าครับเพราะใช้ของเทียมมันก็ไม่ได้รับประกัน ว่าจะใช้ได้นานนะครับ อ่าอันนี้ผมก็ประวัติผมก็หลังจากนั้นผมร่วมกับญี่ปุ่นผมก็ ปรับปรุงปรับปรุงอะไรบ้างทำ อาร์ แอนด์ ดี วิจัยพัฒนา ซึ่งวิจัยพัฒนาหรือ การสร้างนวัตกรรมเนี่ย จะมาจากการลองผิดลองถูกสี่ปีแรกก่อนครับ ถึงรู้ปัญหา ว่ารถของจีนนั้นมีปัญหาอะไรบ้าง นะบรรทุกไม่ได้ขึ้นเขาไม่ได้ความร้อนขึ้น นะอะไรต่างๆเวลาทดสอบหนักๆนะ หรือว่าอะไรตัวไหนเสียตรงนั้น เสียง่ายตรงนั้นชำรุดง่ายแล้วก็ปรับปรุงหมดทุกจุด นอกจากเรื่อง เรื่องของอะไหล่และความคุณภาพแล้วเราปรับปรุงเรื่องความสวยงามด้วย สังเกตนะฮะตัวสีเหลืองเนี่ย ผมดูหนังเรื่อง Transformer มาเรื่อง Bumblebee ผมก็เลยให้ญี่ปุ่นออกมาเป็น Bumblebee ออกมามันก็ออกมาเป็นตัวนี้ ซึ่งเขาก็หัวเราะฮะทีแรกบอกให้เขาออกแบบเขาบอกว่า เหมือนกับผมมองผมเป็นเด็กนะที่ชอบการ์ตูนชอบอะไรเงี้ย ผมบอกว่า เอ่อมันต้องมี fun อ่ะต้องมีเขาเรียกว่าคนเรามันต้องมี fun บ้างอ่ะต้องมีต้องมีเรื่องของเอ่อความความขบขันความสนุกสนานอยู่ในตัวจะใช้รถก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็เลยออกแบบมาประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็ออกแบบ เนื่องจากผมเห็นว่าความคิดความเห็นส่วนตัวนะ เห็นว่าประเทศไทยแดดมันร้อนฝนตกแดดก็เผาหัวไหม้เลยก็เลย ออกแบบหลังคามาเพื่อความสะดวก พอออกแบบหลังคามาก็บอกว่าเออเฮ้ย ถ้าจะจดทะเบียนเนี่ยมันต้องมีหลังคาด้วยนะมันก็เลยยิ่งอยากจะทำหลังคาเข้าไปใหญ่ นะก็จะมีรถหนึ่งตัน กับรถสองตันนะครับสีส้มนี่สองตัน นะหลังจากนั้นก็มาเล่นรถห้าร้อยกิโล ก็เห็นว่ารถรุ่นเล็กมันขายดีแต่ว่ารถรุ่นเล็กที่ขายอยู่ในท้องตลาดนั้น ก่อนที่ผมจะเข้ามาทำเนี่ย ประมาณปีห้าแปดเนี่ย รถพวกนี้ มันบรรทุกได้แค่สองร้อยโล นะครับ เหตุผลอะไร นะครับเหตุผลเพราะว่าเครื่องมันเล็ก เพลามันเล็ก น้ำหนักตัวรถมันเบาใช้เหล็ก บาง แล้วก็ ไม่มีมะน้ำมันก็วิ่งได้ใกล้ๆวิ่งวันละสักสิบโลยี่สิบโลอ่ะโอเค ถ้าวิ่งวันละเป็นร้อยโลเนี่ยมีปัญหาแล้วครับสำหรับรถที่อยู่ในท้องตลาดนะฮะไม่ว่าจะแบรนด์ เอ บี ซี อะไรต่างๆเนี่ย